สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ โอ้มากัน
ล้นหลามมากเลยครับผมวันนี้
เพียบเลยนะครับ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การแสดง Science Show นะครับ ขอเสียงปรบมือดังเลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับผมโอ้โห
มันรู้สึกแบบเหมือนโดนดูดเข้าไปในอวกาศ ตัวรัดไปหมดเลย
ขอบคุณเจ้า